สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดพัสดุกันนะคะ มีสองชิ้น มาดู ชิ้นแรกก่อนเนาะ ถ่ายวิดีโอแบบไม่ต้องตัดต่อ เพื่อเป็นหลักฐานว่าของที่เราได้รับ ถูกต้องตรงปกไหม นี่ค่ะ ผ้าพันคอ ของขวัญปีใหม่ อันนี้เอาไว้แจกปีใหม่ค่ะ ลายสวยงาม อันนี้ซื้อแบบทางร้านเขาคละลายมาให้ค่ะ เรา ไม่มีสิทธิ์เลือกลายได้ในราคาที่เขากำหนดมานะคะ ก็สวยค่ะ ก็ทำมาอย่างดีเลยค่ะ นี่ เป็นแบบ ส่งต่อได้เลยนี่ค่ะ เป็นส่งมอบเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลย ทุกอันเลยค่ะ ทำมาเหมือนกันเลย นี่ เพิ่งสังเกตนี่ค่ะ ว้าว สวยนี่ สวยเลย เสร็จแล้วหนึ่งห่อ เดี๋ยวมาดูอีก หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้มองไม่เห็นนะ วางแบบมองเห็นหน่อยเนาะ เรามาเปิดอีกหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของกิน โอ้ยแพ็คมาดีมากเลย หนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องไม่ใช่หนึ่งชิ้นหนึ่งกล่องอันนี้วางไว้ก่อน นี่ค่ะ กลิ่นหอมออกมาเลย เราเปิดดูข้างในกันนะคะ ของเดิมๆค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ นี่ ก็เหมือนเดิมก็คือ จะมีรวมมาให้แต่ละไส้นะคะ ซึ่งในหน้ากระดาษตรงนี้เขาจะบอกเลยว่า ลายไหนเป็นไส้อะไรค่ะ นี่ก็ นี่ค่ะ ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ลายที่สาม แล้วก็ลายที่สี่ค่ะ มีสี่แบบนะคะ อันนี้ก็ ไส้ทุเรียนไส้สับปะรดไส้ถั่วแดงญี่ปุ่นแล้วก็ไส้ฟัก ผสมงาขาว นะคะ ทั้งหมดมีสี่ไส้ก็ให้เขารวมมาเลย แต่รอบนี้พิเศษตรงที่ เราซื้อหนึ่งกล่องเขาจะแถมมาหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ หนึ่งกล่องจะมี2 4 6 8 10 12 ชิ้นเหมือนเดิม แต่เขาจะแถมมาให้เราหนึ่งชิ้น เราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะคะว่าจะเอาแถมไส้อะไร อันนี้เป็นไส้สับปะรดค่ะ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ ของแถมนี่จะเป็นรุ่นชิ้นใหญ่นะคะ มาดูอีกหนึ่งกล่องนะคะ ว่ามีของแถมเหมือนกันไหม โอเค ก็จะมีแผ่นกระดาษนี้มาให้เหมือนกัน อันนี้ก็ให้เขารวมไส้มาเหมือนกันค่ะ อันนี้จะแถมถั่วแดงมาให้ นี่ค่ะ นี่ ของซื้อเป็นชิ้นเล็ก แล้วก็ของแถม ก็แถมเป็นชิ้นใหญ่มาให้ อันนี้สับปะรด อันนี้ไส้ถั่วแดง นี่ค่ะ ได้รับเรียบร้อย ขนมก็2 4 6 8 10 12 12 ชิ้นเหมือนกันต่อกล่อง อันนี้เป็นของ แม่ทองใบนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์ร้านแม่ทองใบ ก็ ประมาณนี้ค่ะ กับ มาเปิดพัสดุไปด้วยกัน เป็นผ้าพันคอ1ถุง แล้วก็เป็นขนม ไหว้พระจันทร์2กล่อง คลิปวิดีโอนี้ก็ มาฝากกันแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ